ออก มาแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้มีเกียรติที่ชมอยู่ที่สนามในหานไว้แล้วก็ทางบ้านออกมาแล้วในประเภทของเรือกรรเชียง2คนหญิงในรอบชิงชนะเลิศมาดูที่ว่าในเที่ยวนี้4ลูก4ลำมี3ลูก3ลำเท่านั้นที่จะได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงจะเป็นใครหนอลูกที่1ในนามของมหาสารคามส่งสุภัทราเสนาลิศกับสุดารัตน์คำยาลงเข้าประกวดลำปางส่งทิติรัตน์ยิ้มโสภากับอ่อนกมลโฉเจริญสุขกรุงเทพมหานครส่งทิพยาจาปาศรีกับพัชรินนี่แหละทอนและสุริศรีสมุทรปราการส่งกัลยาณีนิจกุลคุณหามเอาไว้เข้าประกวดเรียกว่าตอนนี้ต่างคนต่างตีสมัครสมานสามัคคีมาแล้วครับคุณพี่
เอาละเว้ยเรือสี่หูสี่ตาสี่รูจมูกช่วยกันถีบช่วยกันพายช่วยกันงัดดูที่ว่าอินทรีอีสานในนามของมหาสารคามจะไล่แสงทางด้านลำปางกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการได้หรือไม่ดูที่ว่าหนึ่งเดียวครับถึงเดินทางมาจากภาคอีสานได้บทไรบีไรขยีบอกว่าอีสานก็เล่นเรือกรรเชียงเป็นเว้ยว้าวแล้วดูที่ว่าทางด้านลำปางจะหนีรอดปลอดภัยไหมในนามของไอ้รถมาอีรถมาเมืองลำปางจะหนีสาวไฮโซกรุงเทพมหานครหรือว่าสาวใต้ดังด่วนบุรพาวิถีในนามของสมุทรปราการจะไรบีไรจี้ใครจะคว้าเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงติดตามตอนต่อไปละเที่ยวนี้
ก็จริงๆด้วยออกมาได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้มหาสารคามลำปางกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการกำลังบดกำลังบี้หัวเรือเริ่มเสมอกันแล้ว
เอาละเว้ยเรื่องเป็นธรรมดาเลยทีเดียวในลูกที่3ตอนนี้รู้สึกว่าจะนำมาเล็กน้อยใส่หมวกสีแดงในนามของกรุงเทพมหานครทิพภาจะภาษีกับพัชรินนลินทร์บอกว่าแรงแรงแสงหมาโดยพิจารณามหาสารคามว่าอินทรีอีสานในนามของสุภัทราเสนาวงกุศลรัตน์คำยาไล่บี้ไล่จี้ไล่บี้ไล่จี้กรุงเทพมาแล้ว
เอาละเว้ยมหาสารคามกำลังใกล้ที่จะคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ได้เพราะว่ากรุงเทพใส่หมวกแดงแอร์แต่บอกว่าจะแซงแต่ตอนนี้เจ๊ปิงว่ายังไงเจ๊ปิงจะแซงกรุงเทพเว้ยเอาละเว้ยเหลืออีกนิดเดียวจะทันได้ไหมได้เจ๊ปิงเว้ยเจ๊ปิง
ปิงเจปิง เจปิง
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 กรุงเทพ กรุงเทพ ว่ายังไง
เจปิง
ว่าแล้วตอนนี้ทางด้านกรุงเทพมหานครไม่สนใจแล้วเว้ยว่าเจ๊ปิงจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ทางด้านกรุงเทพมหานครเริ่มเสือกกระสนเริ่มกระเสือกกระสนเริ่มกระเสือกกระสนเข้าเส้นชัย
เส้นชัย